สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ นี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map ชื่อ map สั้นมาก A Block มี เป็น map สัตว์เลี้ยงใช่ไหม เป็น map สัตว์เลี้ยง เพราะมันมีเท้าหมาอยู่เมื่อกี้ โอเค play เลือกสีเหรอ เออ เอาสี เหลือง ผู้ชอบสีเหลือง มีคำตัวต่างๆโอเค start เลย ทำไมตัวมันทะลุแปลกๆอ่ะ อืม แต่งตัวอะไรก่อนดีกว่า ปึ๊บ โอ้ ราคา อ๋ออันนี้ไม่มีราคา โอเค งั้นก็ได้ เออ อะไรดีอ่ะ นี่แล้วกัน เท่มาก เอากางเกง เพราะเป็นผู้ชาย เอานี้แล้วกัน ทรงผม อันนี้เอาออกก่อน นี่ สวยมาก ใส่หมวกด้วย ทำไมผมเป็นอย่างนั้นน่ะ เฮ้ อะไรดีเนี่ย นี่แล้วกัน น่ารัก เท่ดี เออ หางแมว แล้วกัน น่ารักมาก เออ เอาหางแมวไหนเดียมีแค่นี้เหรอ หางแมวแบบนี้หางแมวเรนโบว์ด้วย หางแมวสีเหลือง หางแมวสีเหลือง เอาหางแมวสีเหลือง เออโอ้โหทำไมของตกแต่งมันเยอะจังเลยเนี่ย โห อะไรเต็มไปหมดเลย อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะ เยอะมากเลยนะครับทุกคน มีคนมาด้วย เอาเอาอะไรดีน่าอยู่ข้างๆเอาตัวนี้แล้วกันน่ารักมาก ผมชอบบอกว่าแบบน่ารักมากน่ารักมาก โอเค ตัวละครผมเราอยู่แล้วไงโอเคตัวละครผมก็ อย่างนี้นะ edit คือไง นี่ เดี๋ยวนะ มันคือ โซฟา มานั่งดูอะไรอ่ะ ใครเนี่ยก็ไม่รู้ โอ้ เราขึ้นไปนอน ไม่ได้ เราต้องไปหาเด็ก โอเคไป ออกประตู เดย์ที่หนึ่งจะได้เงิน บ้านผมเหรอ นี่บ้านผมเหรอ แล้วดูบ้านนี้บ้านต้นไม้ แล้วมันทำอะไรแบบต้นไม้ได้ไหม เออ ยังไงเดีย โอ้โห มีเงินอยู่แค่หนึ่งร้อยนี้เองเท่านี้เองโอ้โห เพลงมากแต่ละอัน เพลงมาก ต้องไปหาเงินซะละ ต้องไปหาเงิน เอ๊ะ มีรถด้วย รถต่างๆ มีรถต่างๆมากมาย นะ เออ ทำไมมันหยุดจุดไปหยุดมา ในวันนี้ เขาให้เราไปนู่นอ่ะไกลมากเลยนะครับทุกคนใครพูดอะไรเดี๋ยว ไหนทุกคนพูดว่าไงบ้าง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ผมไม่ได้จะพิมพ์อะไร ปิดไว้ เราต้องเข้าไปในบ้าน มันคือบ้านหรือไงเนี่ย Welcome to โอเค เข้าไปปุ๊บก็จะมี เฮ้ย ฮัลโหล You look like the off shop หรือเปล่า มี อ่านไม่ทัน เพชรอ๋อ เป็นแบบสัตว์เลี้ยง ใช่ ตามที่ผมบอกเลย ข้างหลังผมมีอะไรสักอย่าง โอเค โอ้โห ยี่สิบสามชั่วโมง วันนี้ไปถึงพรุ่งนี้กันเลยฮะ โอ้ อ๋อ เดี๋ยวตามมาด้วยนะ โอเค ให้มัน ยึบ เลย กิน กินเหรอ อ๋อ นี่กินด้วย กินจริงด้วย ยึบ อุ้มมัน อุ้มมันกลับบ้าน โอเค หูเพื่อน เออ อ๋อ อ๋อ ใส่สัตว์เลี้ยง แต่ตอนนี้ เมื่อไหร่มันจะนั้น เดี๋ยวนะ มัน drop จะปล่อยมันอะ ปล่อยไงอะ มัน drop อันนั้นตรงไหน ทางกลับบ้าน <laughs> ทางกลับบ้าน โอเค โอเค เฮ้ย บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย อืม ปึ๊บ กลับบ้าน ไปดับ pick up อืม เราพาน้องไปนอน นี่อะไรเนี่ย เปิดปิดไฟ สลีปเรานอนได้ พาน้องนอน มันเปลี่ยนห้องนี้ได้ไหม จะเปลี่ยนห้อง อืม ผมมีแบบครอบครัวด้วยนะ เฮ้ อ้าวหลับแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเก่งจัง ตามมาเลย เช้ายังเนี่ย อ๋อยังไม่เช้า แล้วเมื่อไหร่มันจะเช้า เวลาเท่าไหร่แล้วตอนนี้ โอ้โห บ้านเราก็ ไม่ใช่บ้านหลังนี้นะ บ้านนี้ไม่ใช่หลังผม หลัง หลังผมอยู่ไหน นี่หลังผม กลับบ้านจ้ะ ไม่ใช่กลับบ้าน ออก ไปข้างนอก ล็อกดออ๋อนี่ล็อกประตูได้ อ่ะ อึ๊บ เปลี่ยนสีบ้านเหรอ เปลี่ยนสีบ้านได้ด้วย เออ ไม่เซล ไม่เซล ไม่ขาย ไม่ขาย ไม่เซล ยังไม่เซล เออ หลังแต่ละหลังนี่คือซื้อไม่ได้เลยสักหลัง เฮ้ ทำไมมันชอบเป็นอย่างนี้เนี่ย มันกลับมาที่เดิมเหรอ เนี่ยพอเลื่อนมาตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยมันก็สไลด์มา ไปกดอะไร มาบ่นเรื่องอันนี้เช้า เลย ละดูราคาหลังสุดท้ายหน่อย ราคาหลังสุดท้าย ไม่เป็นเพราะเลยหรือเปล่า อ๋อไม่เป็นเพราะเลย เลย ปึ๊บ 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 อ้าว มันยังไม่หลังสุดท้ายเหรอ อ๋อ ต้องใช้ Robux เปลี่ยนหน้าได้ไหม หน้าตา เออ หน้าตานี่ อยู่ตรงนี้ ไม่ได้ใช้นี่ไม่ได้ เออ เอามาก็เป็นจะเป็นอย่างเนี้ย อันนี้เป็นไง ใส่ชุดเลยเหรอ เอาหางนี่นี่แหละ เอาหางซ้อนกัน จะได้น่ารัก ไม่ใช่น่ารัก น่ากลัวกว่าเดิม <laughs> เออโห อย่างนี้ก็มีด้วย โรบอท ท่าเดิน หรือ แล้วทำไมตัวผมเป็นอย่างนี้เนี่ย เออ Roblox ท่า Roblox ครับ ผมเป็นหุ่น Roblox เอ้ยไม่ใช่ Roblox Roblox เป็นอย่างนี้เหรอ ว้าวแล้วมันมี quest อะไรบ้าง เฮ้ ตบอีกเลย จะไข่น้อย มันตั้งชื่อได้ไหม ตั้งชื่อน้อง ตั้งชื่อน้อง โฮมอ๋อนี่มีบอกด้วยนะว่าบ้านเราอยู่นี่ บ้านเราอยู่ไหนอะไรยังไง ตอนนี้อะไรไปดูบ้านเพื่อนดีกว่าครับทุกคน บ้านต้นไม้ซะด้วยโอ้โห นี่ต้องเดินไปด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านคนอื่นไปเยี่ยมชมบ้านคนอื่นดีกว่า เข้ามาปุ๊บ โห สวยมากเลยบ้าน สวยเกินบ้านเพื่อนอะ บ้านคนรวยก็อย่างนี้แหละ เจ้าไข่ โอเคดีออกมาได้ นะทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับแต่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกริ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทางคลิปต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย